ชาวราศีตุลนะฮะกับตัวช่วยและคนและสถานที่ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกรานี้นะครับสำคัญนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้จะไปไหนมาไหนอันตรายนะครับรวมไปถึงใกล้ ใกล้ใครนะครับอันตรายนะครับช่วงยุคนี้แน่นอนว่าทั้งโรคภัยไข้เจ็บทั้งอะไรก็ตามคนหรือมิจฉาชีพนะครับเยอะมากเลยทำให้เกิดเรื่องของการทำร้ายแล้วก็เรื่องของการเสียเปรียบในการใกล้ชิดร่วมกันหรือว่าการ ทำให้แบบปล่อยเชื้ออะไรมาให้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ต้องระมัดระวังนะครับหรือสถานที่ใดที่เราต้องระวังระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเราดูได้จากทางนี้ครับเริ่มครับ ตัวช่วยก่อนนะครับตัวช่วยแรกครับคือเพื่อนสนิทนะครับใครที่มีเพื่อนสนิทนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลหรือจะทำกิจทำการทำสิ่งใดนะครับในช่วงนี้สามารถคุยแล้วก็เจรจานะฮะหรือว่าเรียกมาคุยหน่อยนะครับหรือว่าเราอาจจะไประบายก็ได้นะครับบางทีเพื่อนอาจจะไม่ได้ช่วยโดยตรงแต่ว่าเป็นที่พักใจที่พักอารมณ์เรานะครับมันก็จะช่วยซอฟทำให้หนักเป็นเบาได้นะครับตัวช่วยที่สองนะครับคือบุปการีนะครับหรือว่าญาติสนิทนะฮะคำว่าบุปการีหมายถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าคนที่ เราสนิทแบบมากๆนะครับเลี้ยงดูเรามาก็ได้นะครับบางท่านอาจจะเป็นปู่ย่าตายายนะครับได้หมดนะครับบางครั้งอาจจะไปขอคำปรึกษาขอ ช่วยเหลือให้ช่วยเหลือโดยตรงนะครับบางทีช่วงนี้โอ้รายได้ไม่ค่อยดีนะครับลองคุยลองปรึกษาหารือซิเผื่อจะมีช่องทางอะไรที่ให้ช่วยเหลือเราได้นะครับแล้วก็คนต่อมานะฮะคือจะเรียกว่า เพื่อนร่วมงานนะครับจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ได้หมดนะครับใครที่เคยช่วยเหลือเรามาหรือว่าเราเคยช่วยเหลือใครมาแล้วก็เคยทำงานร่วมกับใครมานะครับสามารถจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือนะหรือว่าอาจจะระบายเรื่องต่างๆให้ฟังเผื่อเขาจะมีไอเดียหรือว่ามีแนวความคิดอะไรจะ ชี้แนะชี้นำเราได้นะครับนี่คือคนที่จะช่วยเหลือนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับที่พอจะช่วยเหลือเราได้นะครับเรียกว่าเป็นเอาลักษณะนะฮะคือเป็นเพศตรงข้ามนะครับรูปร่างจะผิวขาวๆนะครับรูปร่างไม่อวบอ้วนนักนะครับจะ ถ้าเป็นผู้ชายนะครับก็เป็นคนตัวช่วยเป็นเพศหญิงนะครับรูปร่างเล็กๆหน่อยนะครับแล้วก็มีลักษณะยิ้มแย้มร่าเริงแจ่มใสดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ friendly นะครับคือพูดอะไรค่อนข้างจะสนุกสนานร่าเริงนะครับเป็นกันเองอะไรพวกนี้นะฮะนี่คือคนที่เป็นช่วยเหลือเราได้นะครับส่วนคนที่ต้องระมัดระวังนะครับคนแรกนะครับใครที่เราต้องระมัดระวังนะครับคนแรกเลยคือเรียกว่าญาติพี่น้องฝั่งหรือคนที่ไม่ค่อยโอเคนักนะครับเราจะมีญาติพี่น้องหลายแบบถูกไหมครับแบบที่ดีแบบกลางๆแล้วก็แบบที่จะเอาเปรียบหรือไม่ก็หาเรื่องหาราวมาให้เดือดร้อนแล้วก็เราต้องช่วยเหลือหรือแก้ไขอยู่ตลอดเวลาเลยเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นญาติฝั่งที่หรือคนที่ไม่ค่อยโอเคนักนะครับช่วงนี้อยู่ใกล้มากไม่ค่อยดีนักนะแล้วก็คนต่อมานะครับที่จะอยู่ห่างๆได้ก็ดีคือ คนที่อยู่ดีโผล่มาคือคนรู้จักหรือเพื่อนก็ได้นะครับที่ไม่เคยเจอกันมานานแล้วก็อยู่ดีก็โผล่มาช่วงเนี้ยแล้วคุยปกติได้แต่ว่าถ้าคุณจะต้องทำอะไรใกล้ชิดอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับถ้ามีเหตุเพศภัยต่างๆมันอาจจะเสียมากกว่าได้นะครับจะชวนไปนู่นไปนี่อันนี้ไม่เอา ชวนลงทุนอันนี้อันตรายชวน ทำอะไรร่วมกันอาจจะไม่เสียอะไรก็ได้แต่ให้ไปด้วยกันหน่อยอะไรเงี้ยอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคนที่ต้องระมัดระวังนะครับอีกสักหนึ่งคนคือชาวต่างชาตินะครับอันนี้ใครที่อยู่ต่างประเทศก็ต้องรู้ว่าถ้าช่วงนี้ต้องอยู่ใกล้ชาวต่างชาติที่ไม่ใช่คนในประเทศที่เราอยู่นะครับอืมไม่ใช่เชื้อชาติหรือสัญชาติในประเทศที่เราอยู่นะครับอันเนี้ยจะบอกว่าอันตรายอันตรายยังไงนึกก่อน อันตรายที่ ประมาณว่าหนึ่ง หลอกลวง สอง ทำร้าย สาม มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มาติดเราได้นะฮะแล้วก็ อีกข้อหนึ่งอ่า คือถ้าสมมติว่าจะต้องมีการทำกิจทำการไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ อันตรายนะครับถ้าจะต้องทำอะไรร่วมกันประเภทแบบนี้อาจจะมีเหตุเพศภัย มีเรื่องทำให้เดือดร้อนต่อกันได้นะครับและสถานที่ต้องระมัดระวังนะครับสถานที่แรกครับคือในหมู่บ้านของเรานะครับหรือว่า บ้านใกล้เคียงบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับบางคนอาจจะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างๆอยู่ข้างหลังได้หมดเลยครับอาจจะมีการทะเลาะขัดแย้งมีเหตุอะไรทำให้เคืองใจกันได้นะครับสถานที่ต่อมาสถานที่สองนะครับจะเรียกว่าเป็นตลาดนะครับแต่ยุคปัจจุบันไม่รู้ว่า บางตลาดก็มีปิดปิดบ้างหรือไม่ก็การเช็คคนเข้าไปในตลาดก็เอาจริงๆเริ่มน้อยลงนะครับแต่ว่าก็ต้อง safe safe นิดนึงถ้าต้องไปตลาดนะครับไปได้นะฮะคุณก็ต้องหาอะไรป้องกันแล้วก็ต้องรีบไปรีบกลับนะครับแล้วก็หาวิธีที่จะ save ตัวเองทุกอย่างนะครับเพราะในช่วงนี้ยังมีปัญหาหลายอย่างอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสถานที่ต้องระมัดระวังคือน้ำครับใกล้น้ำจะเดินทางทางเรือทาง ข้ามเกาะอะไรก็ตามต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้ด้วยนะครับแถมท้ายครับคนราศีตุลนะครับในช่วงนี้มีเขาเรียกว่าเวลาที่เหลือในช่วงเดือนนี้นะฮะ หลายอย่างมันกำลังจะปรับหรือกำลังจะเปลี่ยนนะครับบางคนกำลังจะคิดการใหม่การใหญ่บางคนกำลังจะลงทุนบางท่านอาจจะเริ่มที่จะรู้สึกว่าเก้าอี้ในที่ทำงานไม่ค่อยมั่นคงใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้หรือว่าช่วงที่จะถึงนี้นะครับให้เลือกเราเรียกว่า play safe หรือว่า save ตัวเองไว้ก่อนนะฮะถ้าเลือกจะต้องออกไปเสี่ยง เลือกอยู่ที่เก่าดีกว่าถ้าเลือกจะลงทุนนะครับวัดดวงกันหน่อยไม่เอาครับ save ตัวเองดีที่สุดนะครับเพราะนั้นนี่คือเรื่องราวของชาวราศีตุลนะครับในช่วงเดือนนี้หลายอย่างมันกำลังจะปรับเปลี่ยนใหม่หลายอย่างในช่วงแต่ปีที่แล้วกับปีนี้นะครับเพราะฉะนั้น สิบสอง ราศีราศีตุลก็เป็นราศีหนึ่งที่มีดวงในปีนี้ในการปรับเปลี่ยนก็ขอให้ เปลี่ยนแล้วดีหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือความเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามขอให้เกิดแล้วเราเฮงขึ้นรวยขึ้นดีขึ้นนะครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ